กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในดวลเรียลไทม์นั่นเองนะครับซึ่งได้สู้นะฮะกับคุณ NoBodyx นะฮะหรือว่าพี่นัตตี้ที่ได้เล่น ไอ ดี ของพี่บัตนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะการต่อสู้แบบคมเฉือนคมแบบเน้นๆมันๆผมจะพากกันให้สุดมันกันไปเลยนะครับผมสำหรับฝั่งพี่นัตตี้นะฮะก็ใช้นะครับในส่วนของโซนิกนะครับแทนของจักรพรรดิเด็กแล้วฮะของผมใช้จักรพรรดิเด็กแทนโซนิกนั่นเองฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับรอให้พี่นัตตี้นะฮะจัดทีมให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะฮะโอเคน่าจะได้เวลาแล้วนะครับหนึ่งเรียบร้อยเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับโซนิกนะฮะได้เปิดความเร็วและเพิ่มความเร็วนะฮะให้กับตัวละครอย่างเกลวินและกระด้วงโซนิกครับจะทำอย่างไรจังหวะแรกโซนิกฝังซิง ultimate skill ซัดเข้ามานะฮะใส่จักรพรรดิเด็กก่อนหนึ่งทีเกวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งเกวินเตะสวนกลับคืนไปตามด้วยอาชูราคาบุโตะนะครับของ NoBodyx ซัดเข้ามาหนึ่งทีโอ้โหเข้ามาหนึ่งแสนหนึ่งเกวินเตะซ้ำห้าหมื่นเกวินเตะสวนกลับคืนไปสามหมื่นห้าอย่างไงฮะเกวินสไลด์ stun จังหวะนี้ติด stun เพียงแค่ตัวเดียวสำหรับเกริวกันชุบเกวินเตะสวนกลับคืนไปเกวินเตะสวนกลับคืนมาหายจากการติด stun นะครับสำหรับเกริวก็ยังเตะสวนกลับไปสวนกลับมาอยู่อาจูราคาบุโตะครับซัดหน้าเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะฮะใส่เกริวกันชุบตามด้วยเกริวกันชุบค่ะโอ้โหแรงโน้มถ่วงพิฆาตแล้วก็เกริวเตะเข้ามาอีกครั้งเกวินเตะเข้ามาอีกหนึ่งที่ ข่าวนี้ครับจากกับพัดเด็กครับ ultimate skill ระเบิดชิบะบอมสวนกลับคืนไปเข้าไปสามแสนสามโอ้โหถือว่าเบาจะจัดชิบะแยบหนึ่งครั้งชิบะแยบสองครั้งกีกี้ยังรับ damage อยู่ดวงชลัวอาชูล่าคาบุโตะสวนหมัดหูเข้าไปเข้าไปหนึ่งแสนหกหมื่นโอ้โหติดไม่ยอดทอพิเศษไปเรียบร้อยอาชูล่าคาบุโตะของผมสวนกลับคืนไปนะฮะใส่ตัวละครอย่างโซนิกเข้าไปหนึ่งแสนสี่หมื่นแยบเข้าไปหนึ่งครั้งแยบเข้าไปสองครั้งโอ้โห สี่พันหกว่าเบามากๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเกวินสไลด์ stun จัดเข้าไปหนึ่งดอกเข้าไปเจ็ดหมื่นหกฮะแยบเข้าไปหนึ่งทีจากชิบะและยังไงต่อฮะแยบเข้าไปหนึ่งทีจากชิบะนะครับใส่โซนิกแต่ว่าเรียบร้อยฮะระเบิดจากกีกี้ซัดสวนกลับคืนมาติดไม่ยอดท้อพิเศษเข้าไปสี่ตัวอาชูราคุโตสวนกลับคืนไปหมัดหัวอาชูราเข้าไปหนึ่งแสนสี่หมื่นยังไงต่อฮะจังหวะนี้โบรอสเข้า ultimate skill ระเบิดปืนใหญ่ถล่มจากกาวานซัดเข้าไปใส่ตรงกลางเข้าไปหนึ่งแสนหกหมื่นถือว่าเบาจะจัดต่อยเข้าไปหนึ่งครั้งต่อยเข้าไปสองครั้งนะฮะยังติดโล่ไม่ยอดท้อพิเศษอยู่คราวนี้ครับตบตบห้าฟันฟันไม่ใช่ฟันฟันครับหวดหัวซัดเข้าไปสองทีนะฮะใส่ตัวละครอย่างโซนิกเกลวินฮะโอ้โหถูกรับ damage ฮะจากมาชิบะเข้าไปสองครั้งยังไงต่อครับกระบองเหล็กของมินาตี้ซัดสวนกลับคืนมาเข้าไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแล้วก็ซัดซัดซัดเข้าไปสองแสนแปดหมื่นโอ้โหล่วงเข้าไปถึงสามตัวติดมายอทอพิเศษอาชูล่าทอมโตสวนเข้าไปหนึ่งแสนสี่หมื่นยังไงต่อฮะโซนิกครับเตรียมตัวฝั่งตีเงาจังหวะนี้ซัดเข้าไปนะฮะเรียบร้อยเข้าไปหนึ่งทียังติดโล่มายอทอน่าจะปล่อย auto ไป ฝั่งผมนะฮะก็ปล่อย auto เหมือนกันครับจังหวะนี้เกวินเตะสวนกลับคืนมาแล้วเกวินเตะสวนกลับคืนไปคราวนี้ครับเกริวการชุบของฝั่งผม ultimate skill ซาร์เข้าไปหนึ่งทีแรงโน้มถ่วงพิฆาตแยบเข้าไปหนึ่งทีฮะจากมาชิบะแยบเข้าไปสองทีจากมาชิบะเกริวกันชุบของพี่นัตตี้ฮะที่ได้เล่นใน ไอ ดี ของพี่บาสนะครับสวนกลับคืนมาหนึ่งครั้งเข้าไปหนึ่งแสนห้าหมื่นถือว่าค่อนข้างแรงอยู่เกวินเตะสวนกลับคืนมาโอ้โหโบรอสตกไปนอนแดนเรียบร้อยชิบะ ระเบิดซัดเข้าไปหนึ่งที่สามแสนเจ็ดหมื่นนะฮะแล้วก็โบรอสลงไปนอนแดนเหมือนกันคราวนี้ชิบะแยบเข้าไปหนึ่งครั้งเข้าไปสองครั้งเกวินเตะสวนกลับคืนมา สองหมื่นแปดพัน อาชูราคาบุโต ultimate skill ซัดเข้าไปจังหวะนี้ใส่อาชูราแล้วแยบเข้าไปหนึ่งครั้งแยบเข้าไปสองครั้งโอ้โห damage เข้าแค่หนึ่งนะฮะเพราะติดโล่ไม่ย่อท้อพิเศษคราวนี้เกวินครับสไลด์ stun จังหวะนี้ติด stun เข้าไปถึงสามตัวโอ้โหเน้นๆทำงานแบบเน้นๆนะฮะในรอบนี้คราวนี้ฮะยังไงต่อครับฟื้นจากความตายแล้วก็หมุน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 ซัดเข้าไปกระบองเหล็กโอ้โห โดนโล่เต็มเต็มซัดซัดซัดเข้าไปโอ้โหก็โดนโล่เต็มเต็มเช่นเคยมาชิบะแยบหนึ่งครั้ง ชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งยังไงต่อฮะฟื้นจากความตายนะครับสำหรับกระบองเหล็กแล้วก็หมุนหวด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 ซัดเข้ามาสี่แสนหนึ่งหมื่นแล้วก็หวดซัดเข้ามาใส่กระบองเหล็กใส่แถวหน้าแล้วก็หวดหวดซ้ำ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 แต่ว่าอาชูราครับเด้ง damage สะท้อนหรือเปล่าจังหวะนี้แต่ยังครับยัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีใส่หน้า ใส่ตัวละครอย่างกระบองเหล็กแล้วก็ดวงสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งรอบยังไงต่อฮะเกวินเตะนวดเตะนวดหน้ากลับคืนไปแล้วก็หมัดยัดเข้าหน้าอีกหนึ่งครั้ง ด้วยรักและหมัดฮุกนะฮะโอ้โหจังหวะนี้ชิบะแย้มเข้าไปสองครั้งครับเกวินเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที่อาชูล่าคาบุโตะฮะหมัดฮุกสวนกลับคืนมานะครับใส่หน้าอาชูล่าเข้าไปหนึ่งแสนแล้วเกวินสไลด์ stun ซันเข้าไปหนึ่งที่แต่หายไม่ติด stun นะครับเพราะว่าตอนนี้ในรอบที่สามแล้วชิบะแย้มเข้าไปอีกสองครั้งยังไงต่อฮะฟื้นจากความตายนะครับสำหรับตัวละครอย่างกระบองเหล็กฝั่งผมดวงสวนกลับมาก่อนหนึ่งทีกระบองเหล็กฟื้นมาแล้วก็ปั่นหมุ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 นติดโล่ไม่ย่อท้อหนักๆแล้วก็หมุนซัดเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหติดหนักๆเข้าไปสี่แล้วก็ตักหนักๆเข้าไปอีกสิบสองโอ้โหหมัดแยบหนึ่งครั้งหมัดแยบสองครั้งยังไงต่อฮะเกวินเตะซ้ำเข้าไปนะครับแล้วกระบองเหล็กหมุนซัดสวนกลับคืนมาลงไปนอนแดนเรียบร้อยกระบองเหล็กหมุนสวนกลับคืนมายังไงนี่ไม่รู้นะฮะว่าใครติดยอดท้อไม่เท่าไหร่ไปเท่าไหร่แล้วคราวนี้อาชูล่าคาบุโตะสวนกลับคืนไปนะฮะใส่พี่นัตตี้ซัดเข้าไปหนึ่งแสนสี่หมื่นยังไงต่อฮะอาชูล่าคาบุโตะหายทั้งคู่นะครับสำหรับโล่ไม่ย่อท้อพิเศษแล้วอาชูราคาบุโตะเปิดเข้ามาก่อนอย่างนี้เสียเปรียบแน่นอนฝั่งบงเข้าไปหนึ่งแสนเก้าหมื่นแต่ยังไม่ตายอาชูราคาบุโตะสวนกลับคืนไปบ้างจังหวะนี้ซัดเข้าไปหนึ่งแสนห้าหมื่นลงไปนอนแดนข่าวดีครับกระบองเหล็กหมุนซัดซัดกลับคืนมาหนึ่งแสนห้าหมื่นแต่ว่ายังมีโล่ไม่ย่อท้อพิเศษนะครับสำหรับตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะแล้วยังไงต่อหมุนซัดซัดซัดเข้าไปสิบสอง damage แล้วก็อาชูราคาบุโตะสวนกลับคืนไปหนึ่งแสนสามหมื่นยังติดไม่ย่อท้อพิเศษอยู่ยังไงต่อฮะเอ้ยยังติดไม่ดับนะฮะแล้วกระบองเหล็กหมุนซัดซัดซัดเข้ามาอาชูราคาบุโตะจังหวะนี้ซัดหน้าใส่โอ้โหอาชูราอีกหนึ่งรอบนวดหน้านะฮะแต่ว่าติดโล่อาชูราคาบุโตะของผมสวนกลับคืนไปอีกหนึ่งรอบนวดหน้าเข้าไปเข้าไปหนึ่งแสนสามหมื่นกระบองเหล็กซัดสวนกลับคืนไปแล้วก็จบไปในรอบนี้